ทำอะไร
อะไร
คุณชักว่าวเหรอ ดูอะไร
ไม่ได้ดูอย่ามายุ่ง
ทำอะไร
ก็บอกว่าดู TikTok อยู่
ไม่ใช่แล้ว
เถอะ
ไม่ใช่แล้ว อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆจะไม่พูดอะไรทั้งนั้นแหละคิดเอา
แล้วก็ทำให้เสร็จเลยนะ
พี่เต้ย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับผมนะครับเต้ยจากช่อง Newday นะครับผมวันนี้พูดเสียงดังไม่ได้นะครับเพราะนี่ นางนอนหลับอยู่นะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 2:00 นนะครับผมก็เลยคิดแผนดีๆออกนะครับที่จะแกล้งวันใหม่นะครับทุกคนสิ่งที่วันใหม่ขอผมมาตั้งแต่คบกันแรกๆนะครับคือการที่อย่าดูพวกคลิปโป๊อย่าดูพวกอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะเอาเรื่องเนี้ยมาแกล้งวันใหม่อีกครั้งนะครับผมเพราะว่าอันไหนที่นางไม่ชอบจงรู้ไว้ว่าแฟนคนนี้จะทำให้นะครับไม่ได้จะทำอะไรขนาดนั้นนะครับแต่จะเอามาหยอกเล่นแล้วกันคือการหยอกเล่นนะครับผมหลับไม่รู้เรื่องเลยแผนของผมก็คือจะเปิดเขาเอาง่ายๆเปิดคลิปโป๊ เปิดคลิปโป๊ครับดูข้างๆวันใหม่นะครับแล้วก็ทำเป็นแบบ ช่วยตัวเองไปนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับผมให้นางตื่นขึ้นมาแล้วเจอผมกำลังแบบผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าวันใหม่มันจะทำยังไงเวลาเห็นแบบแฟนกำลังแบบมีความสุขกับน้องชายอยู่อะไรอย่างเงี้ยว่าวันใหม่มันจะมีความรู้สึกเป็นยังไงนะครับผมโอเคอย่าพูดมากเดี๋ยวไปรอดูคลิปกันนะครับผมตอนนี้นางหลับสนิทแล้วหลับตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม โอเคไปดูคลิปกันเลย
5 minutes later.
ไม่ปิดไฟอ่ะ
โอเค
ไม่ปิดไฟ ไม่ปิดไฟหนูจะนอนแล้ว
5 minutes later.
รอ
คือเขาได้ยินเสียงอ่ะเขานอนฟังอยู่
ไม่มีอะไรหรอกนอนเถอะ
แล้วเขาบอกให้ไม่ปิดไฟทำไมไม่ปิด
นอนเปิดไฟนี่แหละ
ทำไมต้องเปิดไฟเขานอนอยู่เนี่ย
ต่างที่มันนอนไม่หลับ
เออเขาได้ยินอ่ะ
โอ้ยเธอนอนเถอะ
เธอไปปิดไฟนี้มันแยงตาเขาเนี่ย
เราเขาไปปิดแล้วเขาปิดนอนไปเถอะ ขอนอนเล่นโทรศัพท์แป๊บนึง
เล่นโทรศัพท์หรือทำอะไร
เล่นโทรศัพท์
ไม่รู้นะ
ดูเดี๋ยวเขาดูเช็คงานแป๊บนึง นอนไปเถอะ
อะไรของเรา เฮ้ย อืม นอนได้แล้ว อืม ดูหนังโป๊เหรอ
ไม่ได้ดู
ดูหนังโป๊มึงชักว่าวเหรอ ดูอะไร
ไม่ได้ดูอย่ามายุ่ง
ทำอะไร
ก็บอกว่าดู TikTok อยู่
ไม่ใช่แล้ว
เธอ
ไม่ใช่แล้วอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆดูหนังโป๊เหรอ
ก็เธอหลับหนีเขาว่า
แล้วทำไมต้องดูอ่ะ
ก็เธอหลับหนีเขาว่าเขาจะทำอะไรเขาไม่ได้อะ
โอ้เธอมันปัดขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เลยต้องดูไง ก็เธอไม่ยอมเขาอะ
ไม่ยอมอะไรเธอก็ปลุกดีเขาหลับตั้งแต่เที่ยงคืนเขาจะไปรู้ป่ะว่าเธอปัดอ่ะ
เขาไม่อยากกวนเธอไงก็เขาแค่อยากจะช่วยตัวเองมันจบจบไปซะมันจะได้จบเรื่องจบราวไง
เธอมีแฟนนะเว้ย ก็บอกอยู่ว่าไม่ชอบอ่ะจะไปดูทำไมอ่ะ
เธอไม่ตื่นมาช่วยเขาอะเขา
อะไรเธอยังไม่ได้ปลุกเลยสักนิด
ไม่อยากกวนเธอเห็นเหนื่อยมาทั้งวันไงเขาก็ก็แค่มีอารมณ์ชั่ววูบขึ้นมาเขาก็แค่อยากจะช่วยตัวเองให้มันจบจบไป
ไม่ทำอะไรมามีอารมณ์อ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าอยู่ดีๆมันก็มีอารมณ์ไง
ก็บอกแล้วป่ะว่าไม่ชอบอ่ะ
ก็รู้ว่าไม่ชอบไงก็เลยแบบทำเบาๆพยายามทำเบาๆแล้ว
ไม่เบาเลยเมื่อกี้เนี้ยดังมากเลย
ก็เตียงมันนุ่มไหมก็เตียงมันนุ่มไหม
เขาไม่เอาแล้ว ใส่แบบเนี้ยเขาเคยของแต่คบกันแล้วนะเว้ย
ขอโทษ
เขาก็พูดว่าเขาไม่ได้ไม่พูดอ่ะ
ขอโทษ
กี่รอบแล้วอ่ะกี่รอบแล้วอ่ะ
เดียวเองครั้งแรกเนี่ยผู้ชายเขาก็ใครเขาก็ดูกัน
ผู้ชายคนอื่นก็ดูไปดิแต่เขาไม่ชอบไงเธอเป็นแฟนเขาหรือเปล่าไม่ไงคือประเด็นคือ
เธอ เธอจะโวยวายทำไมเบาๆดี
เธอมันน่าโมโหปะเขานอนอยู่ตรงเนี้ยเธอนอนชักว่าวอยู่ตรงเนี้ยแล้วไปเอาเสียงใครรูปใครร่างใครมาก็ไม่รู้ไปดูของคนอื่นทั้งที่เมียตัวเองนอนอยู่ข้างๆเนี่ยนะ
ก็มันเขาทำให้ดูเราก็ต้องศึกษาไว้ดีเพื่อที่
ตลกปะ
มีอะไรจะไม่ได้ทำกับแฟนตัวเอง
ไม่เกี่ยวอะ
ก็พี่ก็ศึกษาท่าทางมันจะได้แบบว่ามีอรรถรสหน่อยชีวิตคู่อ่ะ
ทุกวันนี้มันไม่เด็ดหรือยังไงทุกวันนี้มันไม่เด็ดหรือยังไง
ไม่ใช่ไม่เดทแต่ว่าเราก็ศึกษาเพิ่มเติมขึ้นมา
เธอไปดูคนอื่นอะมันใช่ปะเมียนอนอยู่ข้างๆเนี่ยมันใช่ปะ
เขาผิดเองแต่ว่าเขาก็อยากแบบดูแบบศึกษาเขาดูเพื่อศึกษาเขาไม่ได้ดูเพื่อแบบ
ดูเพื่อศึกษานอนเตียงขยมเนี่ยนะศึกษา
ก็อยากลองดูก็คือเขายอมรับว่าดูอะดูจริงอะ
นอนไม่หลับแล้วเธอต้องขย่มแกล้งไหน
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับเธอแต่มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขาไงเขาไม่ชอบเข้าใจปะเนี่ยเฮ้ย
เขาไม่ชอบ เขาเข้าใจว่าไม่ชอบแต่ว่าเธอจะให้เขาทำยังไงล่ะ
ให้ทำยังไงอะไรก็เลิกไงเลิกไม่ได้หรือไง
เลิกอะไร
เลิกดูเลิกอะไรพวกเนี้ย
ก็เลิกดูได้แต่ว่าเธอก็จะได้แต่ท่าเดิมๆนะท่าเดิมๆนะ
เคยแคร์ด้วยเหรอ
จะให้เขาทำให้เสร็จเลยไหมหรือยังไง
อยากทำอะไรก็ทำ
ให้เขาทำให้เสร็จเลยนะ
จะไม่พูดอะไรทั้งนั้นน่ะคิดเอา พี่เต้ยทำไมเป็นอย่างนี้หนูไม่ชอบ
ก็เสร็จแล้ว
โอ้แล้วมาทำอะไรตรงนี้แล้ว
ก็เสร็จแล้ว
โอ้ยไม่เอา จะหยุดไหม เลิกดู โอ้ย
หยอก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  หยอก
อะไร
หยอก หยอก
ไม่ออกอะไร
พี่ตาคิดพี่ตา พี่ตาคิดพี่ตาคิดพี่ตา พี่ตาคิดแกล้งหนูพี่ไม่ได้ทำหนูคิดเหรอว่าพี่เต้ยจะทำอ่ะ
หนูไม่ชอบอ่ะ ทำ ไปดูใครเนี่ย
พี่เปิดเว็บฟรีมันนะพี่
ดูของฟรีด้วยโอ้
พี่ไม่เคยจริงๆ
ดูดิมันถอดกางเกงออกมาดูดิ
จะดู
ไม่จริงหรอก
จะดู
ถอดกางเกงออกมาดูเดี๋ยวนี้เลย
จะดูเลย ทุกคน เป็นไงผมบอกแล้วว่าวันใหม่มันไม่ชอบนะครับอะไรอย่างเงี้ยจริงไหมไม่ชอบจริงไหม แล้วถ้าไม่ให้เขาดูแล้วเขาจะได้ท่าใหม่มาใช้งานได้ไง
เดี๋ยวเขาคิดเองเดี๋ยวเขาคิดเอง เดี๋ยวเธอก็ไปแอบดูอีกอะเขาว่าก่อนหน้านี้เธอต้องไปแอบดูแน่
เนี่ยเป็นประเด็นเลยกูเป็นไงล่ะ
ๆหนูคืนนี้หนูจะยึดโทรศัพท์พี่เต้ยไว้
เอ้ายึดทำไมอะ
หนูไม่ได้แอบดูอีกอะ
เอาพี่เต้ยจะทำอะไรได้อะ
นอนชักว่าวอะ
ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ไม่ดีเลย
Everybody shake it, baby.